ครับ ปลาตะเบนก็ป่วยครับผมนะป่วยจริงๆด้วย ครับ ไบโอโทนิกครับผมนะ ราคาสองร้อยบาทครับผม ครับ ปลาตะเบนก็ป่วยครับผมนะป่วยจริงๆด้วย เนี่ยครับ นอนพะงาบพะงาบเลยครับผมนะ ไม่รู้เป็นอะไรครับผม นี่ครับปัญหาของมือใหม่ครับผมปลาป่วยครับผมเจอแล้วครับ ตะเบนก็ได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วครับผมนะ นะครับ เราจะนอน จะนอนอยู่หน้าผิวน้ำครับผมนะ ไม่ยอมว่ายครับ ก็เดี๋ยวถ้าหาวิธีรักษานะครับผมนะหาวิธีรักษาครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าตะเบนจะรักษายังไงครับผม ครับ ปลากัดตะเบนก็มีอาการไม่ไหวแล้วนะครับผมนะ ป่วยครับ ป่วยอย่างหนักเลยครับผมนะ บางทีก็นอนตะแคงแอ่งแมงเลยครับผมนะ ก็ตะเบนก็ได้ไปซื้อยามานะครับ ตะเบนก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมนะ เป็นอะไรเขาถึงป่วยนะครับ ก็มีอาการตั้งแต่แรกๆที่ซื้อมาเลยนะครับผมนะมีอาการแรกๆซึมๆตั้งแต่แรกที่ซื้อมาเลยครับ ก็เดี๋ยวมาลองรักษากันดูครับผมนะ ว่าเขาจะหายหรือเปล่า นะครับ ตัวนี้ก็หางหางตกครับผมนะ แม่ปลาตัวนี้ก็หางตกครับ ว่ายน้ำหัวเชิดเชิดขึ้นครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ตะเวนจะเอาเพาะพันธุ์แล้วนะครับผมนะแล้วปล่อยไว้นานจะไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ เดี๋ยววันนี้จะเพาะเลยครับลงเพาะเลย รู้สึกว่าปลาจะ ไม่สมบูรณ์นะครับผมนะไม่ค่อยแข็งแรง อ่ะวันนี้ตะเบนก็ไปซื้อ ครับ ไบโอโทนิกครับผมนะ ราคาสองร้อยบาทครับผม ก็จะเอามารักษาปลานะครับ มารักษาปลาครับ ก็ ไปสอบถามร้าน ขายปลานะครับผมนะเขาก็บอกก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ มันเขาเรียกยาเหลืองครับผมนะยาเหลือง ยี่ห้อ ยี่ห้อนี้ครับ โกอะไรเนี่ยครับนะ อ่ะเดี๋ยว มาลองดูครับว่าตะเบนจะรักษายังไงครับ ก็ นี่ครับเราก็เตรียมน้ำไว้แล้วครับผมนะไม่ต้อง น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะครับน้ำนิดเดียวครับผมนะพอแค่ ประมาณนี้ครับ นี่ประมาณข้อหนึ่งครับผมนะข้อหนึ่ง แค่มันพอท่วมตัวปลาก็พอครับ ให้มันท่วมตัวปลาก็พอแล้ว เราก็ใส่นี่ครับ ใส่เกลือครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ตะเบนไม่ให้อาหารนะครับผมนะตะเบนจะงดอาหารไปเลย แล้วรอดูอาการดีขึ้นครับนะแล้วก็จะค่อยๆให้ครับ แล้วก็ ทางร้านขายปลากัดก็บอกว่า อ่ะเอาใบหูกวางไปใส่ด้วยนะครับนะใบหูกวางแต่เบนก็ไม่มีครับนะ เขาก็เลยแบ่งให้มาครับนะนี่ใบหูกวางครับอ่ะเดี๋ยวใส่กันเลยครับ แต่เบนไม่มีใบหูกวางนะครับนะแต่เบนก็เลยเลี้ยงน้ำใสเลยครับ อ่ะนะครับ อ่ะเพราะว่าก้านไม่ต้องใส่ไปนะครับนะ อ่ะใส่ไปแค่นี้ แล้วก็ ยาครับผม ใส่ลงไปเลยไม่ต้องเยอะนะครับ อ่ะ แกะแล้วครับเขาก็มีช้อนแถมให้นะครับผมนะ ช้อนเล็กๆอันนี้ปริมาณน้ำแค่ ประมาณครึ่งลิตรนะครับนะหรือเกือบลิตรหนึ่งแหละครับนะแต่ตะเบนว่าประมาณครึ่งลิตรครับ ครึ่งลิตรครึ่งลิตรก็ใส่นิดเดียวครับไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่า เนี่ยครับ ช้อนหนึ่งนี่ใช้กับน้ำห้าสิบลิตรนะครับห้าสิบลิตร เพราะฉะนั้นเรา <laughs> ครึ่งลิตรนิดเดียวพอครับนะนิดเดียว อ่ะแค่นี้พอครับใส่ไปเลย แล้วก็คนๆครับ อ่ะน้ำจะออกเหลืองๆครับ น้ำออกเหลืองๆเป็นน้ำใบหูกวาง อ่ะไม่ไหวแล้วครับนะปลาตะเบน นอนตะแคงแล้วครับนอนตะแคงแล้ว เดี๋ยวมาลองดูครับนะว่าเขาจะหายไหม มือใหม่ครับ เจอปลาป่วยเลยครับผมนะ โอ้ อะเราก็ต้อง รู้ครับนะว่าปลาป่วยปลาแข็งแรงมันเป็นยังไงครับผมนะเราก็มาลองดูครับ แล้วก็ตักปลามาเลยครับ อุ้ย นะครับ เจ็บไปละ ไปไหนล่ะนี่ ครับ นอนอยู่นี่ นี่ครับ ก็ ภาวนาให้ให้รอดนะครับผมนะจะได้เป็นประสบการณ์นะครับจะได้เป็นประสบการณ์ ก็คอยดูน้ำนะครับนะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะให้เขาอยู่อย่างนี้ก่อน อาการน่าจะหนักแล้วนะครับนะอาการน่าจะหนักแล้ว ไม่รู้จะรอดไหม อ่ะสุดท้ายนะครับตะเบนฝากเป็นกำลังใจด้วยครับนะ เดี๋ยวมาดูครับว่า ปลา ปลากัดแฟนซีของตะเบนตัวนี้จะรอดหรือเปล่าครับ ต้องลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวจะเป็นอัปเดตเรื่อยๆครับผมนะ ตะเบนก็ช่วยได้เท่านี้นะครับนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ